สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะแหนมหนูจะพาเพื่อนๆมาทำห่อหมกหน่อไม้แบบไร้ใบตองค่ะ
กินชาตินี้ตื่นอีกทีชาติหน้าจ้าหยอกๆอีกแล้วเด้อว่าแล้วเราไปขูดหน่อไม้กันดีกว่าจ้าขูดหน่อไม้ให้เป็นเส้นๆนะจ๊ะขูดแบบนี้ละจ้าจากนั้นเราก็หั่นออกเป็นท่อนๆนะจ๊ะเวลากินจะได้กินง่ายๆเด้อตำพริกสดกับหอมแดงเด้อตำหยาบๆก็พอแล้วจ้าจากนั้นใส่ข้าวสวยลงไปแต่ก็ตำให้ละเอียดเลยจ้าใครจะใช้เป็นข้าวเหนียวแช่น้ำก็ได้เหมือนกันเด้อแต่ว่าแหนมนัวไม่มีจ้าเครื่องแกงของเราได้ที่แล้วจ้าไวเหมือนโกหกเลยจากนั้นเราไปห่อหมกกันดีกว่าจ้าใส่หน่อไม้ลงไปเด้อตามด้วยเนื้อไก่เด้อแหนมใช้เป็นเนื้อไก่นะใครชอบหมูก็ใช้หมูเด้อตะไคร้เด้อพริกแกงเด้อใบมะกรูดเด้อจากนั้นใส่ต้นหอมจ้าแล้วก็ใบแมงลักนะจ้าสมมุติว่ามันสดมากๆจ้าเสร็จแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปจ้าผงชูรสสักหน่อยจ้าน้ำปลาจ้าน้ำเปล่าจ้าโคเลโคเลสักเล็กน้อยเด้อพอเราโคเลส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเราก็เปิดไฟเลยจ้าจากนั้นเราก็เคี่ยวไปให้มันสุกเลยเด้อถ้าใครชอบน้ำเยอะก็ใส่ลงไปเพิ่มอีกได้เด้อแต่แหนมนัวพ่อแบบขลุกขลิกนี่ละจ้าพอสุกแล้วนะจ้าเราก็ไปใส่จานเด้อพร้อมลุย
เสร็จแล้วค่ะทุกคนมากินด้วยกันห่อหมกหน่อไม้แบบไร้ใบตองค่ะร้อนนะทุกคนแหนมเป่าให้นะอาปาก <laughs> เดี๋ยวนะร้อนอร่อยค่ะนัวนัวผงชูรสอร่อย <coughs> ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดใบมะกรูดอยากกดไลค์ก็กดติดตามไว้เจอกันใหม่ไปก่อนเด้อกลัวเขาแย่งคุยเดี๋ยวไปกินต่อค่ะบ๊ายบาย